เกมเริ่มแล้วป่ะ ได้เวลาถึง ตอนนี้มีเฮเลนาปล่อยดีกว่า <laughs> อันนี้เรามาตัดคลิปแล้วก็ใส่ sound ใหม่นะ เพราะว่าคลิปนี้มัน sound ไม่ค่อยดีอะนะ โอเค หมุนเลย ไปต่อจ้า อ่ะ ไปถอดรหัสสีเฮเลนา หมุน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 สับสีรอบ หมุนเป็นลูกข่างแล้วเนี่ย อ่ะ กดอีโมมาให้หมด มีเท่าไหร่กดมาให้หมด <laughs> ไปดีกว่า โอเค เอ้า ลงไม้ใส่ทำไม โอเค เฮเลนา ไม่ตีเฮเลนา มาตีเครื่องถอดรหัสเพื่อบอกว่าเฮเลนามาปั่น อุ้ย เกือบตีเฮเลนาแล้วเรา โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเค ปล่อยให้เฮเลนาปั่นไปนะจ๊ะ อ่ะ จะวางปิ๊บๆดีไหม ไม่ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า อุ้ย ขอที่แปะสติกเกอร์ดีๆ ตรงนี้ อุ้ย อุ้ย สูงขึ้นมานิดนึง สวย สวยว่ะ ได้ไงวะ อ่ะ คาร์บอยมาแล้วจ้า <coughs> คาร์บอยมาแล้ว ทีนี้แม่ก็เต้นจีจ้ารออะไร เต้น อ่ะ ขยับเฉย อ่ะ แม่วางปิ๊บปิ๊บ เฮ้ย มันหอนด้วยน่ารักอะ แปะสติกเกอร์ เฮ้ย เฮเลนามาอีกคนหนึ่งแล้ว หมุนติ้วๆเลย อ่ะ ปาจ่าอีกเครื่องนึงจ้ะ อีกเครื่องนึงจ้ะเด็กๆ ไปเร็ว ไปเลย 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 อ่ะ <laughs> ตกใจคาร์บอยหมดเลย คาร์บอยเอาเฮเลนาไป โอเคมาปั่นนะ โอเค มากันครบเลยนะ เฮ้ย เฮเลนาคนนั้นเปิดกล่องได้อะไร ได้ mechanic โอเคก็รอลูกๆปั่นเสร็จนะจ๊ะ ก็เดินวนเป็นลูกข่าง <laughs> ปั่นเสร็จแล้วจ้า ทุกคนอาจจะหนีเพราะว่า ทุกคนคิดว่าเรามี perk ตาแดง แต่ความจริงเราไม่มี <laughs> ไม่ได้ติดมา แปะสติกเกอร์ แปะสติกเกอร์ เซิร์ฟ โอ้โห เครื่อง โอเค อย่างน้อยประตูก็ยังไม่เปิด เกือบไม่ทันแล้ว สติกเกอร์ แปะสติกเกอร์กลางอากาศ แต่ไงก็ต้องเอามา แปะไว้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวพวกแกน่ารักมาก อาจ้าเด็กๆจ๋าออกไปจ้า ออกไปจ้า ออกไป ไม่ออกไปนะคะ ออกไปสิคะคุณลูกขา คุณลูกออกไปค่ะ คุณลูกจะออกไปโดยวิธีไหนออกไปเลย ไปไหนวันนี้โอ้ ออกสิคะค่ะ คุณลูกขา ออกเลยค่ะเฮเลนา ออกสิคะเฮเลนา เฮเลนาค่ะ ออกค่ะ ออกค่ะเฮเลนา ออก อีเฮเลนา กูบอกให้มึงออก ไอ้สัส ก็ไปไปไป วิ่งติดแป๊บนึง เราขึ้นล่างก่อน จะได้วิ่งเร็ว อ่ะ เฮเลนากลับมาแล้ว ออกไปเลยนะลูก โอเคค่ะ เฮเลนาออกไปแล้วนะคะ เราส่งเด็กกลับบ้านไปแล้วค่ะ2คน อีกคนนึงน่าจะอยู่ตรงนู้น ใช่ มันอยู่ตรงนู้นแหละ <laughs> โอเค เดินไปกันยาวๆจ้า อันนี้เร่ง speed นิดนึงนะ เพราะว่าแอปนี้มันใช้การตัดต่อไม่เกิน5นาที ก็เลยต้องทำแต่ว่าเร็วนิดนึงนะ โอเค เด็กๆจ้ากลับบ้านจ้า กลับบ้านจ้า กลับบ้านจ้าคาร์บอย เดี๋ยวแม่พุ่งไปด้วย เอ้า ลืมไปพุ่งกดไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเราจะพ่ายแพ้แต่เราก็รู้สึกดี เพราะเราได้ปล่อยทุกคนแล้วก็บวกทุกคนด้วย <laughs> ไป